ตอนที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดคลื่นลมสงบ ณ หอสัพพิรุณ สายพิณจีนขาดพรึงดังเปรี้ย เสียงดนตรีแหลมสูงพลันเงียบลงทันใด เทียงอวี่ นั่งหลังตรงถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ผิดคาด ความล้มเหลวครั้งแรกของหิมะเดียวดาย หาได้เกิดจากบุคคลผู้เลื่องชื่อที่ไหนแต่หากเป็นเด็กหนุ่มเจ้าของ พลังปราณขั้นประสานใจคนนั้น ข้ารับใช้นอกประตูปิดปากเงียบ เขาไม่รู้ว่าควรจะกล่าวอะไรตอบโต้อย่างไรดี พังพรเท้าได้รับบาดเจ็บสาหัสจากภารกิจในวันนี้ มิหนำซ้ำ พลังปราณยังหายเกลี้ยงด้วยเพราะทะเลปราณแหลกสลาย ส่วนมือสังหาร พระจันทาก็อยู่ในอันตรายหลายต่อหลายครั้ง โดยไม่รับรู้ร่องรอยของคู่ต่อสู้เลยด้วยซ้ำ ฝ่ายหิมะเดียวดายก็ประสบกับความพ่ายแพ้ไม่ต่างกัน หากเกาทันดอกนั้น ไม่ได้ห่างออกไปสักหนึ่งชุน แต่ไปปักที่หัวใจของเขาโดยตรง ป่านนี้เขาคงตายไปแล้ว มือสังหารทั้งสามล้วนประหลาดใจเห็นสวินผู้เป็นเพียงเด็กหนุ่มเจ้าของพลังปราณขั้นประสานใจ ที่กำลังเตรียมตัวเข้าร่วมการทดสอบระดับมณฑลเท่านั้น ครั้นการพลิกผันออกมาเหลือเชื่อ และชวนตะลึงถึงเพียงนี้ แม้แต่ข้ารับใช้ก็ไม่อาจจะยอมรับความจริงได้ แม้ จะทำภารกิจไม่สำเร็จ แต่ยังนับว่าโชคดี ที่พวกนั้นรอดกลับมาได้ ทิงอวี่อยู่ในอาภรณ์สีน้ำเงินผุดลุกขึ้นอย่างอ่อนช้อยริมหน้าต่าง สองมือไพล่หลังอยู่ข้างหลัง พายุข้างนอกสงบลงแล้ว และท้องฟ้ายามราตรีก็พร่างพรายไปด้วยหมู่ดาวส่องไสว แต่เท้าขอรับ ตอนที่พาจันทากลับมา นางรายงานว่ามียอดฝีมือเข้ามาขวางการลอบสังหารของนางด้วย ข้ารับใช้ ภายนอกประตูพลันนึกถึงอะไรบางอย่างออกมาได้ จึงรีบเอ่ยขึ้น เขาฝากข้อความผ่านพระจันทามาด้วยขอรับ โอ้ ทิงอวีถามอย่างใคร่รู้ ยอดฝีมือผู้นั้นว่าไงล่ะ เขาฝากถามท่านว่ายังจำ เขาชางซานกลางอาทิตย์อัสดงแดงฉานได้หรือไม่ขอรับ เขาชางซานกลางอาทิตย์อัสดงแดงฉานอย่างนั้นหรือ ฉับพลันภาพของโลกอันล้มหลามไปด้วยซากศพและโลหิตก็ผุดขึ้นในใจของทิงอวี ในโลกใบนั้นดวงอาทิตย์ยาวอัสดงแดงฉานปานสีเลือดปกคลุมทั่วทั้งเขาชางซาน ผู้ทรงพลังนับพัน ล้มตายกันเป็นร่างไร้วิญญาณเกลื่อนพื้น มีเพียงร่างอาบเลือด แลดูแข็งขรึมร่างหนึ่งเท่านั้น ที่ยืนเด่นด้วยความภาคภูมิอยู่บนยอดเขาชางซาน หรือว่าจะเป็น ท่าทีเหม่อลอยพิกลปรากฏขึ้นบนดวงหน้าอันมักปรากฏ ความสงบนิ่งออกมาของทิงอวี ผ่านไปครู่ใหญ่เขาก็กลับหลังหันฉับพลันในตากลับคืนมาเยือกเย็นเช่นทุกครั้ง ก่อนจะกล่าวขึ้นว่า นับตั้งแต่คืนนี้ไปเราจะล้มเลิกภารกิจนี้เป็นถาวร ข้ารับใช้นอกประตูได้ยินดังนั้นก็ตะลึงงัน ข้อความสั้นๆที่ฝากมานี้เปลี่ยนใจของนายท่านของเขาได้อย่างไรกันหนอ คืนนี้หิมะเดียวดายพาจันทราและพังพรเทาพ่ายแพ้อย่างราบคาบ หากไม่สามารถลบล้างความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคืนนี้ได้ ย่อมจะกลายเป็นตราบาปอันใหญ่หลวง ต่อชื่อเสียงของหอสัพพิรุณอย่างหลีกหนีไม่ได้แท้ๆด้วยตำแหน่งและสติปัญญาของนายท่านทิงอวีแล้วไม่มีทางที่เขาจะมองจุดนี้ไม่ออก กระนั้น เขาก็ยังตัดสินใจเช่นนี้ ทำเอาข้ารับใช้นอกประตูถึงกับงุนงงไปเลยทีเดียว ไปเถิดเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้เหตุผลจำไว้แค่ว่าเจ้าหลินสวินนั่นไม่ใช่คนที่เราควรจะมีเรื่องด้วย ทิงอวี่สูดหายใจลึกแล้วถอนหายใจออกมา เหยาสูสูและเหลียนเฟยรอฟังข่าวอย่างว้าวุ่นอยู่ในราชวัง ดังมดสองตัวที่ตกลงไปในหม้อน้ำเดือด ผ่านมาหลายชั่วยามแล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความคืบหน้าของภารกิจในคืนนี้ ทำเอาทั้งคู่ไม่สบอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง เรายอมจ่ายถึงหนึ่งหมื่นเหรียญเงิน เพื่อที่จะจ้างหอสัพพิรุณให้ไปสังหารหลินสวินแต่จนบัดนี้แล้ว ก็ยังไม่มีข่าวข่าวกลับมาเลยสักนิด เหลียนเฟยคร่ำครวญออกมาอย่างอดไม่ได้ พี่เฟย รออีกหน่อยเถิด ต่อให้เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นก็จริงขุมพลังทรงอำนาจสูงส่งทั้งหลายก็ไม่มีวันปล่อยให้หลินสวินรอดไปได้อยู่แล้ว อย่าลืมสิว่าหลินสวินเกิดมาตระกูลยากไร้หากคืนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ขุมอำนาจเหล่านั้นจะอับอายขายขี้หน้าเพียงใด เหยาซูซูเองก็กระวนกระวายใจแต่ปากก็ยังคงคอยปลอบเหลียนเฟยไว้ด้วยน้ำเสียงอันนุ่มละมุน ประตูราชวังเปิดออก เดี๋ยวทั่วไห่ก้าวอาดเข้ามา ท่านพ่อท่านพ่อตา เหยาซูซูและเหลียนเฟย พลันใจชื้นขึ้นทว่าเห็นสีหน้าของเหยาทั่วไห่แล้วต่างก็รู้สึกราวกับใจหล่นไปที่ตะตุ่ม ความตื่นตระหนกเย็นวาบขึ้นมาในกายสีหน้าของเหยาทั่วไห่คราวนี้ หม่นหมองลงอย่างยิ่งในตาของเขาทอประกายเย็นเยียบ แผ่มวลพลังอันอึมครึมออกมาประดุจอสูรโบราณพิโรธ ท่านพ่อเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ เหยาซูซูเอ่ยปากถามอย่างอดไม่ได้ นับตั้งแต่วันนี้ไปจงอยู่อย่างสงบเสงี่ยม ในเมืองหมอกอำพรางแห่งนี้แล้วอย่าไปใส่ใจอะไรกับหลินสวินอีกเป็นขาด น้ำเสียงของเหยาทั่วไห่เปลี่ยนไปด้วยมนต์พลังอันควรข้ามขามเหยาซูซูเหลียนเฟยถึงกับตกตะลึงและตาค้าง พวกเขา ตระหนักได้ในปัจจุบันว่าต้องมีความเปลี่ยนแปลงรุนแรงบางอย่างเกิดขึ้นในภารกิจคืนนี้เป็นแน่ หาไม่แล้วมีหรือหยาโทไห่จะเกรี้ยวกราด และ ยอมจำนนต่อสถานการณ์เพียงเท่านี้ เหยาโทไห่ไม่มีทางระบายความโกรธแค้นให้ใครฟัง แม้จะเพิ่งพ่ายแพ้และได้รับบาดเจ็บจากการประมือกับเสวียจินในคืนนี้ แน่นอนว่าเขาไม่มีทางเล่าเรื่องน่าอับอายเช่นนี้ให้ใครรู้อยู่แล้ว เขาสูดลมหายใจลึก แล้วกล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำ เหลียนเฟย หากเจ้าประสงค์จะล้างแค้น จงค่อยเป็นค่อยไป เจ้าต้องผ่านการสอบระดับมณฑลในปีนี้ให้ได้ก่อน อย่างไรเสีย เจ้ามีโอกาสที่จะทำตามสิ่งที่เจ้าปรารถนาในภายหลังได้อยู่แล้ว เหลียนเฟยรู้สึก สั่นสะท้านจากผู้หัวใจสีหน้าของเขาหงิกงอเป็นที่สุด หมายความว่าหลินสวินรอดไปได้หรือขอรับ เกาเท่าไหร่ขมวดคิ้ว แล้วชายตามองเหลียนเฟยอย่างเย็นชา ซูซูช่วยดูแลอย่าให้เขาทำเรื่องโง่ๆก่อนการทดสอบมณฑล จะเริ่มขึ้น พอพูดจบเหยาโต้ไห่ก็หันหลังกลับและเดินจากไป เหลียนเฟยถึงกับหมดแรงของฉับพลันเขาทุ่มพลังกายและลงทุนไปกับอะไรตั้งมากมาย เพื่อที่จะได้ปลิดชีพเหลินสวินฆาตกรที่สังหารบิดาของเขา ทว่าความพยายามทั้งหมดกลับเปล่าประโยชน์ ความจริงที่เกิดขึ้น ดุจดังค้อนหนาหนักที่ฟาดใส่หัวใจของเขาอย่างแรง เหยาซูซูเองก็ หงุดหงิดหัวเสียทว่านางก็สับสนด้วยความ ไม่รู้ในคราเดียวกันว่าหลินสวินเป็นเพียงเด็กหนุ่มขั้นประสานใจผู้ต่ำต้อยมาจากบ้านเฟยอวินแท้ๆเหตุใดเขาจึงกลายเป็นปรปักษ์กับขุมอำนาจทรงพลังได้มากมายถึงเพียงนี้ และเขา รอดจากการลอบสังหารหอสัตว์พิรุณมาได้อย่างไร สิ่งที่เหยาซูซูหวาดกลัวที่สุดคือ นางพอจะมองออกได้ลางๆว่าบิดาของนางเองก็ออกไปปฏิบัติการในคืนนี้ด้วย แต่กระนั้นขนาดเขาก็ยังไม่อาจพลิกสถานการณ์มาได้และปลิดชีพหลินสวินลงได้ ช่างน่าค้างคามเป็นอย่างนี้ บิดาของนางเป็นถึงผู้ฝึกปราณที่ยิ่งใหญ่ระดับยังสัจจะ มีชื่อเสียงกระจายกระจายไปทั่วทั้งมณฑลซีหนาน เทียบชั้นได้กับ ผู้บัญชาการหลิวอู่จุนด้วยซ้ำ เมื่อคนระดับบิดาของนางเข้าร่วมปฏิบัติการเช่นนี้แล้วเหตุใดสวินจึงยังรอดมาได้อีก ยิ่งเหยาซูซูตึกตองเท่าไหร่นางก็ยิ่งหวาดกลัวจับใจมากขึ้นเท่านั้นจนเหงื่อกรานได้ผุดผายไปทั่วทั้งร่างโดยไม่รู้ตัว แสงอาทิตย์ยามเช้าฉายแทรกรัตติกาลอันยาวนานขับไล่ความมืดมิดออกไปจากโลกใบนี้ ประกาศให้ถึงว่านี่คือเช้าแล้ว ราตรีสุดแสนปั่นป่วนอันตรายที่ผ่านมาช่างนองเลือดและอำมหิตนักทว่าวันต่อมา ทั้งเมืองหมอกอำพันกลับอยู่ในความเงียบสงบอย่างน่าประหลาด ผู้คนยังคงจอแจดังเดิม ทั้งท้องถนนยังคงคลาข้างหนาแน่นราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ทว่าความสงบสุขนี้เอง ที่ทำให้บรรดาผู้ฝึกปราณที่ติดตามข่าวข่าวภารกิจเมื่อคืนอย่างใกล้ชิด มีอันต้องตกตะลึงไปตามๆกันพอจบจนบัดนี้พวกเขายังไม่ได้ข่าวข่าวความคืบหน้าแต่อย่างใด เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลินสวินจากตระกูลยากไร้ถูกสังหารสิ้นแล้วหรือยัง เหตุใดกลุ่มอำนาจทั้งหลายยังปิดปากเงียบกับเรื่องนี้อยู่ได้ ไม่มีใครล่วงรู้ได้เลยสักนิด บรรยากาศความสงบสุขเช่นนี้ จึงแลดูผิดวิสัยไปสักหน่อย ในเมืองหมอมาแห่งนี้มีผู้ฝึกปราณประจำอยู่มากมาย ทว่า แม้แต่คนที่รู้ข้อมูลมามากที่สุดก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ยิ่งบรรยากาศสงบสุขเท่าไหร่ก็ยิ่งชวนให้หวาดระแวงมากขึ้นเท่านั้น เมื่อคืนต้องเกิดเหตุการณ์พลิกผันใหญ่หลวงขึ้นเป็นแน่ เช้านี้จึงได้แลดูสงบยิ่งนัก ต้องเป็นฝีมือของกลุ่มอำนาจทรงพลังเหลือล้นสักแห่งเป็นแน่ ที่ระงับข่าวข่าวและปกปิดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเอาไว้ไม่ให้โลกรู้ ผู้ฝึกปราณทั้งหลายตระหนักดีว่า ไม่ว่าเมื่อคืนจะเกิดอะไรขึ้น บัดนี้กลุ่มอำนาจที่มองไม่เห็นก็เข้ามาปิดข่าวไว้หมดแล้ว พวกเขาอาจไม่มีวันล่วงรู้ข่าวนั้นได้อีกเลย ณ เขตตะวันตกเฉียงใต้ ของเมืองหมอกอำพราง ในลานขนาดเล็กแห่งหนึ่ง เดิมที เฉาวินซิล หัวหน้าภาคีเมฆาเขียว ตั้งใจจะกระจายข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เพื่อปลุกระดมให้เกิดการลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน และ บีบให้กลุ่มอำนาจทรงพลังทั้งหลายต้องกลายเป็นผู้ตั้งรับ ในสงครามอันขัดแย้งระหว่างคนจนและคนรวยนี้บ้าง แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนจะถูกปิดเงียบ ไม่มีแพร่งพรายออกมาแม้แต่น้อยเช่นนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาววินซิลหัวเสียเป็นที่สุดขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกคลั่งคล้ามต่อขุมอำนาจที่มองไม่เห็นนี้อย่างอดไม่ได้ขุมอำนาจที่ว่านี้ต้องทรงพลังกว่าขุมอำนาจใหญ่ทั้งหลายในเมืองแน่นอน ท่านพี่เฉา เราจะทำไงต่อไปดีขอรับ ข้างกายของเขา กลุ่มสมาชิกภาคีเขียว ได้แต่มองหน้ากันเลิ่กลั่กด้วยความงุนงง ทุกเรื่องจบลงแล้วล่ะ เฉาวินซิว นิ่งเงียบไป เนิ่นนานก่อนจะถอนหายใจออกมา เมื่อการปรากฏเป็นเช่นนี้ เขาทำได้เพียงเฝ้ารอโอกาสให้เคลื่อนไหวใหม่ในวันหลังเท่านั้น หลังจากเงียบนิ่งไป ในตาของเขาก็หนักแน่นขึ้นมาอีกครั้ง จงจำไว้ให้ดี ในจักรวรรดิทุกวันนี้ ไม่ว่าอย่างไรขุมอำนาจสูงส่งทั้งหลาย และชนชั้นล่างไร้สิ้นไม้ไม้ตอกอย่างเรา ก็ไม่มีวันปองดองเข้ากันได้ ในไม่ช้า ก็เร็วความขัดแย้งจะเกิดขึ้นอีก และเมื่อเวลานั้นมาถึงก็จะเป็นโอกาสทองที่พวกเราภาคีเมฆาเขียวจะได้พังงาดขึ้นอีกครั้ง สมาชิกภาคีเมฆาเขียวทุกคน ต่างฮึกเหิมไปด้วยถ้อยคำความมุ่งมั่นของเขา และพากันกลับมานั่งได้อีกครั้ง พวกเขาทุกคนต่างมาจาก ตระกูลยากไร้ย่อมไม่มีวันยอมจำนนกับสถานการณ์สิ้นไร้ไม้ตอกแบบนี้ จนวันตายแน่นอน พี่เฉาท่านคิดว่าหลินสวินยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ขอรับ จู่ๆใครคนหนึ่งก็ถามบงขึ้นมา เฉาอินเซลขมวดคิ้วแล้วกล่าวด้วยเสียงอะไรอารมณ์ว่า เขาจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร การที่เขาปฏิเสธเราก่อนหน้านี้ก็หมายความว่าเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเราอีกต่อไป อย่างไรเราก็ไม่อาจเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์กันได้ ฉะนั้นแล้ว ยังไม่ทันจะจบประโยคดี ใครคนหนึ่งก็กล่าวขึ้นเป็นสัญญาณว่า เขาก็เป็นปรปักษ์กับเรา ชาววินเซลส่ายศีรษะแล้วพูดพร้อมรอยยิ้มว่า ไม่จำเป็นจะต้องมองเขาเป็นศัตรู แต่จงพึงสังวรไว้ว่า หากวันใด เขาตกอยู่ในอันตรายอีก ก็อย่าหวังเลยว่าพวกเราจะให้ความช่วยเหลือ ข้าอยากรู้นักว่าเขาจะใช้ชีวิตในจักรวรรดิแห่งนี้ต่อไปได้อย่างไร หลังจากเรื่องคนรวยและคนจนกีดกันกันเช่นนี้ แน่นอนว่าตอนนี้เขายังไม่ตาย ลิซวินไม่รู้เลยว่าตนเองสูญสลายไปนานแค่ไหน ในความซึมสลือนั้น เขาได้ยินน้ำเสียงเย็นชาไร้ความรู้สึกดังขึ้นในนิมิตอีกครั้ง ผู้กล้าโถงมรรคาสวรรค์จะเปิดขึ้นอีกครั้งในหนึ่งปีข้างหน้า บททดสอบที่สามบนทางเดินเมฆายกคือ สมรภูมิร้อยศึก เจ้ามีโอกาสสามครั้งเพื่อผ่านการทดสอบในบททดสอบนี้ ถ้าไม่ผ่านการทดสอบ ห้องโถงมรรคาสวรรค์จะปิดตัวลง และจะสุ่มเปิดใหม่ในอีกครั้งในหนึ่งพันปีข้างหน้า เมื่อเสียงนั้นพูดจบหลินสวินก็สั่นสะท้านไปทั่วทั้งสารพางกาย ก่อนที่เขาจะพลันตื่นขึ้นจากการหลับไหลอันยาวนานและเบิกตาโพลงขึ้นมาอีกครั้ง ตอนที่สองร้อยยี่สิบสอง ลูกไฟทองทลายดารา ครั้นหลินสวินลืมตาขึ้น พบห้องเดิมอันคุ้นเคย เขาก็พลันสบายใจและหายใจหายคอได้อีกครั้ง ครั้งล่าสุดที่ข้าผ่านบททดสอบที่สองบนทางเดินเมฆาหยกคือ ก่อนการทดสอบวัดผลประจำฤดูกาลของค่ายกระหายเลือด บัดนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงสามเดือนแล้วสำหรับบททดสอบที่สามที่กำลังจะมาถึง หลินสวินลองคำนวณเวลาดู หลังจากหวนไปนึกถึงเสียงเย็นเยียบในนิมิตนั้น โถงมรรคาสวรรค์นับเป็นโอกาสอันคาดไม่ถึงสำหรับเขา ตอนที่ผ่านบททดสอบแรกบนทางเดินเมฆาหยกได้นั้น เขาได้รับรางวัลเป็นเคล็ดเวทบริกรรม ทั้งบาดแผลบริเวณจุดปราณทั้งสี่แห่งเส้นปราณหัวใจก็ได้รับการซ่อมแซมไปพร้อมกันด้วย ตอนที่เด็กหนุ่มผ่านการทดสอบบททดสอบที่สองบนเส้นทางเดินเมฆาหยก ไม่เพียงแต่คุณภาพร่างกายของเขาจะบรรลุไปถึงระดับหยกโลหะ ทว่าเขายังได้รับเคล็ดวิชาหลุมดำกลืนกินและเพลงดาบวัฏจักรฟ้ามาเป็นรางวัลอีกด้วย เคล็ดวิชาหลุมดำกลืนกินเป็นเคล็ดวิชาสำหรับผู้ฝึกปราณที่จะช่วยให้เขา มองเห็นถึงแก่นแท้และ รายละเอียดยิบย่อย ของสรรพสิ่ง ทั้งยังช่วยให้เขาเข้าใจในศาสตร์อันลึกลับทั้งหลาย ควบคุมและหลอมเอาพลังธรรมชาติเข้ามาหล่อเลี้ยงในร่างกายไปอีกด้วย เคล็ดวิชานี้ทรงพลังพอที่จะเอื้อประโยชน์ให้หลินสวินได้จนเขาบรรลุพลังปราณขั้นยันสัจจะเลยทีเดียว และแม้ในเพลงดาบจากฟ้าจะมีเพียงกับสามกระบวนท่าเท่านั้น อันได้แก่ กระบวนท่ากวาดารา กระบวนท่าสอยจันทรา และกระบวนท่าเผาตะวัน ทว่าแต่ละกระบวนท่านั้นล้วนทรงอานุภาพอย่างมหาศาล แม้แต่ระดับสีปัญญาของสวินในตอนนี้ ยังเรียนรู้ได้เพียงกระบวนท่าขวาดาราเท่านั้น อย่างไรก็ดี หลังจากผ่านบททดสอบ ที่สองมาแล้วหลินสวินก็ตระหนักได้อย่างชัดเจนว่า โถงมรรคาสวรรค์นั้นทรงคุณค่าเพียงใด ฉะนั้นเด็กหนุ่ม จึงรอคอยบททดสอบที่สามอย่างใจจดใจจ่ออีก ใช้เวลาไม่นานหลินสวินก็ทดสอบร่างกาย และพบว่าพลังชีวิต ของตนเองฟื้นคืนสภาพกลับคืนมา เกือบจะหมดแล้ว และบาดแผลบริเวณช่องอกก็หายเป็นปลิดทิ้ง เขาจำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อพักผ่อนและรักษาตัวเองให้หายดี จิบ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  เสียงร้องอย่างเหลืองลาของเจ้าจิบจิบ กลัวด้วยเสียงหัวเราะของเสวียจินดังขึ้นมาจากลานหน้าบ้าน หลินสวินผุดลุกขึ้นพลันเปิดประตูออกแล้วเดินเข้าไป ยังลาน หน้าบ้านของเด็กหนุ่ม เห็นเสวียจิน ยกโถเมลัยขึ้นมากระดกอยู่ ขณะที่เจ้าจิบจิบนั้น เกาะอยู่บนไหล่ของเขา และนอนคว่ำหน้า จิบสุราจากถ้วย อยู่กับเสวียจิน เรือนร่างกลมดินของมัน เด้งตุบปัดตุบเป๋เหมือนกับคนเมา ส่งเสียงร้องอย่างเปี่ยมความสุขออกมาเป็นระยะระยะ เสวียจินแห่งดังนั้นก็หัวเราะเอิกอาร์กแล้วก็คอยเติมเมลัยลงในถ้วยให้เจ้าจิจิไปเรื่อยประหนึ่งเพื่อนร่วมลำสุรา วิตาวินชักสีหน้าเขาให้แล้วเข้าไปอุ้ม เจ้ากลมนุ่มนิ่มของเจ้าจิบจิบออกมา แล้วกล่าวด้วยเสียงแข็งว่า ขี้เมาแบบนี้ไม่ดีนะ อีกอย่างข้าไม่มีปัญญาเลี้ยงเหล้าเจ้าอีกตัวหรอกนะจิบจิบ ดูเหมือนว่า จิบจิบจะไม่เข้าใจ มันจึงได้กระโดดโลดเต้น อยู่ในอ้อมแขนของสวิน แล้วเบียดตัวเองเข้ากับหน้าอกของสวินอย่างผูกพัน ส่งเสียงจิบจิบ สุขสันต์และกังวล สวิน ไม่รู้จะจัดการเจ้าจิบจิบได้อย่างไร เขาได้แต่นั่ง ตรงข้ามกับเสวียจินแล้วถามอีกฝ่าย ข้าหลับไปนานเท่าไหร่หรือขอรับ เสวียจินตอบอย่างสบายอารมณ์ ไม่นานหรอกแค่สามวันเท่านั้น เด็กหนุ่มรู้สึกกระวนกระวายใจขึ้นมา ในช่วงเวลาสามวันนี้เกิดอะไรขึ้นหรือไม่ขอรับ เสวียจินหัวเราะแล้วปลอบหลินสวิน อย่าไปห่วงเลยพวกเขาไม่ทำอะไรเจ้าทางนั้นจนกว่าการทดสอบระดับมณฑลจะสิ้นสุดลง ถ้อยคำเรียบง่ายนั้นบ่งบอกถึงความมั่นใจของตนเองอย่างเต็มเปี่ยมของเขา ซึ่งทำให้หลินสวินประหลาดใจยิ่งนัก เขารับรู้ทันทีว่าเสวียจินต้องคอยช่วยเขาตามล้างตามเช็ดผลพวงจากการต่อสู้ในคืนนั้นขณะที่เขากำลังหลับอยู่เป็นแน่ ข้าขอขอบคุณท่านเหลือเกินหลินสวินยกถ้วยเหล้าขึ้นมาคำนับเสวียจินแล้วกระดกเข้าหมดปากในรวดเดียว เสวียจินยิ้มล่าก่อนจะชี้ไปยังเจ้าจิบจิบด้วยความใคร่รู้ ว่าแต่เจ้าไปได้เจ้าตัวน้อยนี่มาจากที่ใดหลินสวินตอบเรียบๆข้าได้มันมาโดยบังเอิญนะขอรับข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันตัวอะไรเลยเลี้ยงมันไปเป็นสัตว์เลี้ยงนะขอรับ ได้ยินดังนั้น เสวียจินก็ระเบิดเสียงหัวเราะลั่นสัตว์เลี้ยงอย่างนั้นเหรอเจ้านี่ช่างมีตาหางมีแววไม่ข้าเอง จะบอกเจ้าไม่ได้เหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี้ย มันมีที่มาอย่างไรแต่ข้ามั่นใจว่าพลังของมันไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เสวียจินผงะไป เลยรีบถามต่อเหตุใดท่านจึงเอ่ยเช่นนั้นเล่าขอรับ แม้แต่ตอนที่อยู่ในค่ายกระหายเลือดสวีซันซีกับเหล่าโมยังไม่สามารถบอกได้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นตัวอะไร เพราะว่าดูเหมือนเสวียจิน กลับมองเห็นความพิเศษ บางอย่างในตัวเจ้าจิจิบขึ้นมา เสวียจินถามขึ้นด้วยความสงสัยว่า เจ้าตัวน้อยนี่ติดตามเจ้าจ้อแจตลอดเวลายังไม่รู้อีกหรือว่ามันทรงพลังเพียงใด เดวินขมวดคิ้วพลางใคร่ครวญ เท่าที่ข้ารู้คือเจ้าจิจิบมันพ่นไฟได้ลูกไฟของมันนั้นรุนแรงมากทีเดียวสามารถถล่มศิลาทะลวงปฐพีได้เลยทีเดียว เทียบเท่ากับกระบวนท่าของผู้ปราระดับขั้นที่เก้าของระดับภายในก็ว่าได้แถม ยังสำแดงพลังนั้นออกมาตั้งแต่แรกเกิดอีกทีเดียว เสวียจินถามต่อด้วยความสนใจแล้วทุกวันนี้เรา เดวินยักไหล่ อย่างยอมจำนน แน่นอนตอนที่เข้าร่วมการทดสอบในสมรภูมิจริงที่ค่ายขายเลือดข้าได้รับเขี้ยวอสูรลึกลับสีดำชิ้นหนึ่งมาจากมือสังหารคนเถื่อนสำนักวาลีโดยบังเอิญ แล้วเจ้าจิบจิบก็เขมือบมันลงไปก่อนจะหลับไหลไปนานมากและตื่นขึ้นมาอีกเมื่อสามวันก่อนนี่เองขอรับ เสวียจินค่อยๆพูดพลางกล่าว ความคิดไปด้วย เช่นนั้นก็หมายความว่า เจ้าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวน้อยกันแน่ระหว่างที่มันกำลังจำศีลอยู่สินะ หนึ่งจะเป็นยักไปก่อนพยักหน้ารับถูกต้องแล้วขอรับ เสวียจิน พลิกฝ่ามือขึ้นเผยให้เห็นถึงวัตถุสีเงินสะท้อนแสงในนั้นมันดูคล้ายกับอัญมณีสีเงินที่ลอยไปกับแสงตะวัน อะไรหรือขอรับ หลินสวินหันไปให้ความสนใจทันทีเขารู้สึกได้ถึงพลังวิญญาณอันน่าดึงดูดใจพรั่งพรูออกมาจากวัตถุชิ้นนั้น เพียงแค่เห็นเขาก็รู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่วัตถุดิบวิญญาณธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอน สามวันก่อนตอนที่ข้านำตัวเจ้ากลับมาเจ้าตัวน้อยก็พ่นสิ่งนี้ออกมาจากปากของมัน แววตาลึกล้ำ นั้นฉายวาบผ่านในตาของเสวจิน จากที่เขาสามารถตรวจสอบดูแล้ว นี่คือชิ้นส่วนของเหล็กวิญญาณ ปะทุเงินหิมะ นับเป็นวัตถุวิญญาณอันมีค่านัก ที่สำคัญที่สุดมันคือเหล็กชนิดนี้มีความบริสุทธิ์เป็นอย่างยิ่ง ทำให้ มันหายากตามไปด้วย ชิ้นขนาดเท่าฝ่ามือนี้สามารถขายในท้องตลาดได้สูงถึงห้าร้อยเหรียญเงินเลยทีเดียว หลินสวินหรี่ตาเล็กลงก่อนจะพลันนึกถึงได้ว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ช่วงหน้าสิวหน้าฝานที่สุดระหว่างการต่อสู้กับหิมะเดียวดายคืนนั้นเจ้าจิบจิบได้กลืนเกาทัน วิญญาณทรงภาพเข้าไป ช่วยให้ชีวิตของเขารอดและพ้นจากอันตรายมาได้ เหล็กวิญญาณ ประจุเงินหิมะชิ้นนี้ อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเกาทันวิญญาณทรงภาพดอกนั้นที่เจ้าจิบจิบกลืนเข้าไปก็เป็นได้ เด็กหนุ่ม เล่าสิ่งที่ตนสงสัยออกมาให้เสวจินฟังดวงตาเสวจินทอประกายแล้วเอ่ยขึ้น เป็นอย่างที่ข้าคิดไว้ผิด ว่าแล้วเขาก็คว้าดาบวิญญาณระดับมนุษย์ขั้นต่ำออกมาแล้วยื่นให้เจ้าจิบจิบ เจ้าจิบจิบ หันไปมองหลินสวินด้วยดวงตาที่ใสซื่อเป็นเชิงขออนุญาต เขาพยักหน้าให้มัน เห็นดังนั้นแล้วเจ้าตัวน้อยก็อ้าปากกว้างสูดลมหายใจก่อนจะกลืนดาบวิญญาณ ยาวสองเชือนั้นเข้าไปทางด้าม หลินสวินและเสวจิน พุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่เจ้าจิบจิบทั้งคู่จับจ้องมันไม่วางตา ดูเหมือนว่าเจ้าตัวกลม จิ๋วนี่อึดอัดยิ่งนักที่จู่ๆร่างของมันเองก็ขยายยืด ยาว ราวกับดินปั้น ไม่ทันไรมันก็ปลดปล่อยลูกเพลิงสีทองสว่างไสว ราวกับแสงตะวันผ่านออกมามากมายแผดเผาบรรยากาศรอบข้างอย่างรุนแรง ความร้อนระอุอบอวลไปทั่วทั้งบรรยากาศ จนมวลอากาศบิดเบี้ยว หลินสวินกับซือเวจินเป็นอันต้องตกตะลึงตาค้างกับลูกไฟอันทรงพลังนี้ ลูกไฟนั้นทรงพลานุภาพเป็นที่สุด ราวกับจะเผาทุกอย่างให้มอดม้วยลงไปได้ แม้จะอยู่ห่างจากเจ้าจิบจิบตั้งหลายก้าวหลินสวินยังรู้สึกได้ถึงความร้อน อันเผาแสบผิวหนัง ดูเหมือนซือเวจินจะนึกออกว่าลูกไฟนั้นคืออะไรพลางเอ่ยด้วยความรู้สึกแปลกใจในตาออกมา หรือจะเป็นลูกไฟวิเศษชนิดหนึ่งลูกไฟทองทลายดารา ลูกไฟทองทลายดารานั่นหรือหลินสวินถึงกับพูดอะไรไม่ออกด้วยความประหลาดใจ เขา รู้อยู่แล้วว่า บนโลกนี้มีลูกไฟวิเศษหลายชนิด ทั้งลูกไฟหยกและคังศิลาลูกไฟ อาดูลสถานวิญญาณ ลูกไฟเพลิงผานบริสุทธิ์ ลูกไฟสมาธิและอื่นๆอีกมากมาย ลูกไฟวิเศษเหล่านี้มีความสามารถพิเศษแตกต่างกันไป ลูกไฟบางชนิดช่วยในการฝึกบำเพ็ญปราณได้ ขณะที่บางชนิดใช้ในการหลอมเครื่องมือหรือโอสถวิญญาณ หากแบ่งตาม ระดับพลังแล้ว ลูกไฟเหล่านี้ แบ่งออกเป็นสี่ระดับคือ ระดับเพลิง ระดับดิน ระดับฟ้า และระดับลึกลับ ลูกไฟระดับเพลิง เป็นลูกไฟที่พบเห็นทั่วไปมากที่สุดในโลกนี้นี้แล้ว ส่วนลูกไฟ ระดับลึกลับ เป็นลูกไฟชนิดที่หายากที่สุดในโลก ลูกไฟชนิดนี้มีพลังวิเศษเหนือธรรมชาติกว่าทุกลูก ทั้งยังไม่อาจพบเห็นได้บ่อย ต้องอาศัยโชคเท่านั้น จึงจะได้เจอสักลูก และลูกไฟทองทลายดารานี้จะเจอในลูกไฟระดับฟ้า แม้จะไม่ได้หายากเท่าลูกไฟระดับลึกลับ แต่ก็ใช่ว่าจะพบเห็นได้บ่อยๆ ทั่วทั้งจักรวรรดิมีแต่ขุนกำนันที่มีอำนาจระดับสูง ที่มีประวัติอันยาวนานเท่านั้นที่จะมีลูกไฟระดับนี้ไว้ในครอบครอง ครั้นเห็น ได้ยินเสวียจินพูดดังนั้นว่าลูกไฟที่เจ้าจิบจิบปล่อยออกมาคือลูกไฟทองทลายดาราก็จริง หลินสวินถึงกับตะลึงงันไปเลย เช่นนั้นหมายความว่า ที่มาของเจ้าจิบจิบนั้นไม่ธรรมดาเป็นแน่ ท่ามกลางสายตาของสวินและเสวียจินที่จับจ้องอยู่นั้น ลูกไฟของเจ้าจิบจิบก็โหมรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ร่างนุ่มนิ่มของมันค่อยๆกลับคืนสู่สภาพกลมดิกเล็กจิ๋วดังเดิม เจ้าจิบจิบ หมุนตัวอีกครั้งก่อนจะอ้าปากคายลำแสงสีแดงออกมา ลำแสงนั้นตกกระแทกพื้นเสียงดังโครมใหญ่ เสวียจินหยิบสิ่งนั้นขึ้นมาพินิจดู ข้าเดาไว้ไม่ผิด ดาบวิญญาณระดับมนุษย์ขั้นต่ำหลอมละลายกลายเป็นชิ้นส่วนเหล็กกล้าเพลิงแดง แถมยังไม่มีสิ่งเจือปนเลยสักนิด น้ำเสียงของเขาเจือไปด้วยความประหลาดใจ หลินสวิน ขมวดคิ้วมุ่น เอาอาวุธวิญญาณไปหลอมเป็นวัตถุดิบ วิญญาณเช่นนั้นมันไม่คุ้มค่าสักนิด เสวียจินตอบกลับด้วยเสียงกรรโชก มีตาหาไม่แววไม่ เอามูลค่าของอาวุธวิญญาณระดับมนุษย์ขั้นต่ำมาเทียบกับอาวุธวิญญาณชั้นสูง คุณภาพยอดเยี่ยมไร้ตำหนิเช่นนี้ได้อย่างไรกัน เจ้าหนูเจ้าจิ๊บนี่แหละมหาสมบัติไร้เทียมทานของจริง หลินสวินเลิกคิ้วสูง ท่านหมายความว่า พลังการหลอมละลายของเจ้าจิ๊บไม่ธรรมดาอย่างนั้นหรือ เสวียจินคางลั่นก่อนจะพูดต่อ ไม่ใช่แค่ไม่ธรรมดา แต่ไร้เทียมทานเลยต่างหาก สิ่งเจือปนทั้งหมดที่อาวุธวิญญาณธรรมดาทั่วไปมีถูกขัดเกลาจนหมดสิ้นก่อนจะแปรสภาพเป็นวัตถุดิบวิญญาณที่บริสุทธิ์ผุดผ่องโดยสิ้นเชิง หากประเมินมูลค่าของวัตถุดิบเหล่านี้มีมูลค่าสูงกว่าอาวุธวิญญาณพื้นๆหลายเท่าตัวนัก เขาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วจึงเอ่ยต่อ นี่แค่เทียบกับราคากันนะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าหากเจ้าใช้วัตถุดิบวิญญาณ เช่นนี้ในการหลอมอาวุธวิญญาณอีกครั้งแล้วก็พลังของอาวุธวิญญาณนั้นจะยิ่งกล้าแกร่งกว่าเดิมเสียอีก น้ำเสียงของเขาเจือไปด้วยประกายความตื่นเต้น เจ้า รู้หรือไม่ว่าเหตุใดชุดเกราะจารึกศักดิ์วิญญาณจึงพบเห็นได้น้อยนัก เหตุผลหลักๆเลยก็คือไม่ว่าปรมาจารย์ศักดิ์วิญญาณคนใดอยากจะหลอมชุดเกราะวิญญาณขึ้นมา พวกเขาจำเป็นต้องใช้วัตถุดิบวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่สุดเช่นนี้ พูดมาถึงตรงนั้นแล้วสเวจินพลันหยุดกึกแล้วจ้องหน้าหลินสวินด้วยความประหลาดใจ เจ้าหนูเจ้าเป็นนักสักวิญญาณมืออาชีพแล้วไม่ใช่หรือ อย่าบอกนะว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้เจ้ายังไม่รู้ แต่นั้นหลินสวินก็ได้แต่ขมวดคิ้วมุ่นแล้วก็ยังไม่เข้าใจเหตุใดสเวจินจึงต้องทำท่าทางตื่นเต้นเช่นนี้ เท่าที่ข้ารู้มาไม่ว่าปรมาจารย์นักสักวิญญาณคนใดก็สามารถศึกษาวิธีหลอมวัตถุดิบวิญญาณเช่นนี้จนชำนาญได้ทั้งนั้นไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลยตรงไหนเลยครับสเวจินกำชับหนักแน่น ถูกของเจ้าแต่เจ้าเห็นหรือไม่ว่าเจ้าอสูรจิบจิบเนี่ยสามารถหลอมมันได้เพียงแค่กลืนมันลงท้องเท่านั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันต้องเป็นปรมาจารย์ด้านการหลอมโดยเนื้อแท้ ถึงได้ครอบครองลูกไฟทองทายดาราเช่นนี้ ชายวัยกลางคนจองจาจิบจิบที่เอนกายในอ้อมแขนของหลินสวินตาเขม็ง จะว่าไปแล้วลูกไฟทองทายดาราก็เป็นเพียงหนึ่งในพรสวรรค์หนึ่งของมันเท่านั้น คราวนี้เองหลินสวินได้ยินอะไรที่ไม่เคยรับรู้มาก่อนจนต้องถามออกมาด้วยความสงสัยว่า เจ้าจีจียังมีพรสวรรค์พิเศษอย่างอื่นอีกหรือขอรับ